ถามว่าถ้าติดรหัส1นะครับ เครื่องยนต์ทำงานได้ปกตินะครับ ตัวตรวจจับ O2 sensor ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับผมวันนี้ผมจะมาพามาดูนะครับคู่มือการซ่อม pcx160 cc 2021 นะครับ ผมจะพามาดูนะครับ ตาราง แสดงรหัสข้อขัดข้องของ pcx160 นะครับ ก็มาดูเลยนะครับ ก็จะมีรหัส1นะครับ1ต่อ1แล้วก็จะมี1ต่อ2นะครับ อันนี้อย่างงงนะครับ1ต่อ1ก็คือ นะครับ ตัวตรวจจับ MAP ตัวเราจับ MAP sensor นะครับ มีแรงเคลื่อนที่ไฟต่ำแล้วก็ ไฟฟ้าต่ำนะครับ แล้วก็1ต่อ2นี่จะแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูงนะครับ ก็คือรหัส1นั่นแหละครับ ก็คือจะเป็นตัว MAP sensor นะครับ อยู่ตรงเรือนเร่งนะครับ ถามว่าถ้าติดรหัส1นะครับ เครื่องยนต์ทำงานได้ปกตินะครับ ตัวตรวจจับ O2 sensor หยุดให้ข้อมูลป้อนกลับไปที่กล่องนะครับ1ต่อ2นะครับ ก็ MAP sensor เหมือนกันก็คือรหัส1นะครับ ก็คือจะมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูง อันนี้จะ อยู่ที่แรงเคลื่อนไฟฟ้าสูง มีสูงกับต่ำนะครับ1ต่อ1ก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าต่ำ1ต่อ2ก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูงนะครับ ก็การหลักการทำงานข้อขัดข้องก็คือทำเครื่องยนต์ทำงานปกติเหมือนเดิมนะครับ ตัวตรวจจับ ออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ หยุดให้ข้อมูลป้อนกลับไปที่กล่องนะครับ7ต่อ1 7ต่อ2อันนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือรหัส7นั่นแหละครับ ก็คือ ตัวตรวจจับ ECT ทำงานบกพร่องนะครับ ก็คือสตาร์ทติดยากเมื่ออุณหภูมิต่ำ นะครับ ก็รหัส7คืออะไรก็คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเครื่องยนต์อยู่ที่ ถ้าเป็นเวฟก็จะอยู่ที่ เสื้อสูบ นะครับ ก็วัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง แต่ถ้าเป็นของ pcx160 ก็จะอยู่ที่ ฝาสูบ นะครับ ก็นี้ก็คือเป็น ECT หรือเอาง่ายๆ เรียกง่ายๆ ก็คือ เซ็นเซอร์ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ แล้วก็มีรหัส8นะครับ รหัส8ก็คือตัวตรวจจับ TP sensor นะครับ ก็มี8ต่อ1แล้วก็8ต่อ2นะครับ ก็แรงเคลื่อนไฟฟ้าต่ำและแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูง ก็คือรหัส8นั่นแหละครับ เอาง่ายๆนะครับ ก็ ข้อบกพร่องก็คืออะไรนะครับ การเร่งความเร็วนะครับของเครื่องยนต์ไม่ดีพอนะครับ เหมือนกันเลยนะครับทั้ง8ต่อ1และ8ต่อ2นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับรหัส9รหัส1รหัส8รหัส9จะอยู่ด้วยกันนะครับอยู่ที่ ตำแหน่งเดินลิ้นเร่งนะครับจะอยู่ด้วยกันนะครับ รหัส9ก็คือ IAT นะครับ มีปัญหาไหมไม่มีนะครับเครื่องยนต์ทำงานได้ปกติเพียงแต่ว่ามันจะขึ้นรหัสโชว์ให้เราให้เห็นเฉยๆค้างให้เราเห็นนะครับ แล้วก็มา อีกรหัสหนึ่งนะครับก็รหัส11นะครับอันนี้ต่อ1นี่ไม่ต้อง มีแล้วนะครับก็คือรหัส11เลยนะครับก็คือตัวตรวจจับ VS ทำงานบกพร่องนะครับ VS คืออะไรนะครับ VS ก็คือ เอาง่ายๆก็เป็นอันนี้ก็เป็นตัว ABS ระบบ traction control นะครับ ถามว่าเครื่องยนต์ทำงานปกติไหมทำงานปกตินะครับ ระบบ HSTC นะครับหยุดการทำงานนะครับอันนี้คือรหัส11 12ก็เหมือนเดิมหัวฉีดนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับหัวฉีดนะครับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงและคอยจุดระเบิดหยุดการทำงานนะครับ ก็คือ หัวเทียนไม่มีไฟนะครับไม่จ่ายไฟมานะครับ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงก็ไม่ทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ21นะครับ21ต่อ1 21ต่อ2ก็เหมือนกันนะครับแรงเคลื่อนไฟฟ้าต่ำและแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูง นะครับก็21ก็คือตัวตรวจจับ ออกซิเจนเซนเซอร์หรือ O2 เซนเซอร์นะครับ แล้วก็23 23ก็คือวงจรความร้อน ของตัวตรวจจับ O2 เซนเซอร์ทำงานบกพร่อง นะครับ นี่นะครับ ตัวทำความร้อน ของตัวตรวจจับ O2 หรือวงจรควบคุมความร้อนนะครับของตัวตรวจจับทำงานบกพร่องนะครับเครื่องยนต์ทำงานได้ปกตินะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นรหัส29 29คืออะไรนะครับ29ก็คือชุด IACV หรือง่ายๆก็คือ ภาษาบ้านๆก็เป็นตัวเซ็นเซอร์ รอบเดินเบาอัตโนมัติของ PCX นะครับ จะอยู่กับตัว เซ็นเซอร์ตำแหน่งเรือนลิ้นเร่งเลยนะครับ มีปัญหาอะไรไหมก็คือถ้าติดรหัส 29 นะครับ ก็จะเครื่องยนต์เดินเบาไม่เรียบนะครับ หรือเดินเบาไม่อยู่ เดินเบาไม่นิ่งนะครับ
ผมไม่พูดนะ
33 นะครับ
ผมไม่พูดนะ
33 ก็คือหน่วยความจำ EEPROM นะครับ ของกล่อง ECM ทำงานผิดพลาดนะครับ เครื่องยนต์เดินเบาไม่เรียบไม่สามารถเก็บหรือลบ ข้อมูล ได้นะครับ ไม่สามารถเช็คได้ นะครับ แล้วก็ไม่สามารถ วินิจฉัยว่า อะไรเสียมั่งนะครับ ก็คือ ขัดข้องด้วยตัวเองเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถามว่าตัวนี้จะเป็นอะไรนะครับ ก็คือ ตัวความจำในกล่อง ECM เลยนะครับที่เสียนะครับ รหัส 33 นะครับ 52 นะครับ 52 คืออะไร รหัส 52 ก็คือ มัดไฟ นะครับ มัดไฟของตัวรถเลยนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ดับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ รหัส 52 นะครับ 52 ก็คือมัดไฟนะครับ จะอยู่ในตัวESP หมดเลยนะครับ ตั้งแต่คลิก 125 นะครับสกูปปี้ ตัว 2018 19 20 นะครับ 21 มีหมดเลยนะครับ ADV นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีเป็นรหัส 52 นะครับ ตั้งแต่คลิก 125 ขึ้นมาเลยนะครับ 67 นะครับ 67 ก็คือรหัสอะไรนะครับ รหัส ที่ผมได้ทำคลิปไป คลิปที่แล้วนะครับ ก็คือรหัส
เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อน
ตัวตรวจจับ ความเร็วของล้อหน้านะครับ ก็คือเครื่องยนต์ทำงานได้ปกตินะครับ หรือเอาง่ายๆ ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นกับตัว PCX ตัวที่มี ABS นะครับ หรือตั้งขาตั้งคู่ล้อบิดล้อลอยนะครับ เนี่ยจะขึ้น รหัส 67 นะครับ ถามว่ามีปัญหาอะไรไหม ไม่มีนะครับ เครื่องยนต์ติดทำงานปกตินะครับ ระบบ HSTC หยุดการทำงานนะครับ ก็คือไม่ทำงานนะครับ ระบบ Traction Control จะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ มาตัว 86 นะครับ 86 คืออะไรนะครับ 86 คือการทำงานนะครับ บกพร่อง ที่สื่อ จากการสื่อสารของชุดมาตรวัดนะครับ ก็คือตัวตรวจจับความเร็วนะครับ จะไม่จับมาตรงที่เรือนไมล์นะครับ
ลูกค้าชื่อ
หน้าสัมผัสของชุดมาตรวัด
ชื่อนิพาพร
หรือกล่อง ECM หลวมนะครับ นี่นะครับ ชุดมาตรวัดกล่อง ECM หรือวงจรกล่อง ECM ทำงานบกพร่องนะครับ เครื่องยนต์ทำงานได้ปกตินะครับ แต่ว่า
นิพาพรถือ
อะไรนะ
ชุดมาตรวัดจะไม่ทำงาน
อะไรนะ
นะครับ
โอเคครับก็ตามนั้นเลย
แล้วก็ต่อมานะครับ สุดท้ายนะครับ
130 บาท
รหัส 91 นะครับ รหัส 91 คืออะไรนะครับรหัส 91 คือ
อ๋อไม่มี ไม่มีของผม ไม่มีของผม
สตาร์ทไม่ติดนะครับ คือจะมีที่คอยจุดระเบิดนะครับ จะมีสายไฟอยู่ 2 เส้น บางทีเรารื้อเครื่องหรือประกอบเครื่องเข้าไป แล้วก็ลืมเสียบสายไฟไปเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะติดรหัส 91 นะครับ นี่นะครับ หัวฉีดเครื่องยนต์ไม่ติดนะครับ หัวฉีดและคอยจุดระเบิดไม่ทำงานนะครับ ก็คือไฟจะไม่มาหัวเทียน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ระบบการแสดงผลของข้อขัดข้องของ PGM FI ของ Honda PCX 160 นะครับ 2021 นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ใครมีอะไรอยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ผมก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ